ครับพบกับคุณตัวเช่นเคยครับคลิปนี้ EP นี้นะครับเราก็จะพามาฝึกนะครับตำแหน่งนิ้วนะครับ ใน minor scale ในรูปแบบของ 3 รูปแบบฟอร์มนะครับคือฟอร์มแรกเนาะฟอร์มแรกคือ ตรงนี้นะครับ E minor นะครับ เป็น E minor สายเปล่านะครับ ต่อไปอันดับที่ 2 คือ E minor ตรงนี้นะครับ คือ ต่อไปฟอร์ม3คือ E minor ตรงนี้ครับ ทั้ง3ฟอร์ม ฟอร์ม3ฟอร์ม2แล้วก็ฟอร์ม1ทีนี้นะครับเราลองกดอัดดูเนาะ อัด E minor เข้าไปนะครับ E minor พอเราได้คอร์ดแล้วนะครับเราไล่เบสไป 2 3โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกัน ในคลิปหน้า EP หน้าสเกลหน้าครับ